ค่ะ 12 ราศีค่ะ ราศีพิจิกธาตุน้ำกับเรื่องราวของไพ่ยิปซีพุทธเทวะนะคะอาจารย์ Yui Payakorn มาแบ่งปันค่ะ เป็นตำราของท่านอาจารย์ปัญชลีประจักษ์เกียรตินะคะอาจารย์ยุ้ยซื้อไว้ตั้งแต่วันที่ พิมพ์ครั้งที่1ค่ะเดือนสิงหาคมปี 2551 มาแบ่งปันนะคะพุทธคาถาพิธีกรรมเสริมชะตาในวันสงกรานต์ ปีใหม่ไทยนะคะมีความสุขรุ่งเรืองก้าวหน้าคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังดังใจปรารถนานะคะกายใจแข็งแรงยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆชาวพิจิกและทุกๆราศีค่ะ มีความสุขค่ะ1ใบค่ะ นะโม3จบนะคะแล้ว บทสวดนะคะ นะมะนะอะ นกนะกะ กอนอะนะอะ กะอังอุมิอะมิ มหิสุตัง สุนะพุทธังอสุนะอะ อันนี้ เป็นตัวแทนของดาวอังคารอ้าวพิจิกเองเลย The Tower นะคะฟ้าผ่าเปี้ยงสายฟ้าแลบนะคะ พายุ พัด โหมกระหน่ำเลยนะคะ มีสิ่งที่ เกิดขึ้นนะ ตั้งอยู่ ก็ดับไปนะคะ ความหวังนะคะ เอาเจ้ากรรมนายเวรเหรอคะเนี่ย นะ ก็ที่แถววัดแขกก็พระแม่อุมาเทวีนะคะ เป็นความหวังนะคะ เจ้ากรรมนายเวรค่ะ ไม่คาดคิดนะ เกิดขึ้นฉับพลัน ทันด่วนนะคะ <coughs> เหมาะกับการเป็นเจ้าของกิจการนะคะมีอาชีพเสี่ยงค่ะ ชิงไหวชิงพริบค่ะต่อสู้แข่งขันค่ะทุกรูปแบบค่ะ นะ การที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับ การต่อสู้นะคะ ความก้าวร้าวรุนแรง ตำราว่าไว้นะคะเนี่ย มีกรรมเก่าตามทำลายร้างนะคะ ชีวิตพลิกผัน ชอบตอแยแสหาเรื่อง มีความโกรธนะ หูเบาเลยค่ะ เป็นคนเชื่อลูกน้องบริวารง่าย เกี่ยวข้องกับ การ ตายนะ ดีไหมเนี่ยนะ การ แตกหัก การเงินนะก็มีโอกาส นะมีโอกาสอยู่นะคะ มีโอกาสได้มากระทันหัน หรือก็หมดเนื้อหมดตัวไปเลยการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน การหย่าร้าง การทะเลาะวิวาท จุดพลิกผันไม่คาดคิด การงาน มีเหตุการณ์ มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานนะคะ มีกรรมเข้ามาเลี่ยงไม่พ้นช่วงต้องใช้สติรอบคอบอย่าประมาท ถ้าเชื่อก็ตกแต่งขจัดสิ่งสกปรกรุกรุงรังอะไรไม่ใช้ก็นำไปบริจาคนะคะ แก้ปัญหารุนแรงได้พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสค่ะเป็นความเชื่อค่ะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ